สวัสดีครับ ครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมจ๋าโตออโต้คาร์นะครับผมวันนี้เราได้ จะพามาสัมภาษณ์ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับเป็นครอบครัวใหญ่วันนี้มาออกรถ Toyota Ventury นะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกค้ากันเลยครับสวัสดีครับพี่พุกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จินดาครับผมวันนี้มาออกรถเป็น Toyota Ventury นะฮะครับผมเอ่อเป็นไงบ้างพี่อันนี้มาครั้งแรกก็ซื้อเลยป่ะพี่
ซื้อเลย
มาครั้งแรกก็ซื้อเลยนะตัดสินใจเลยใช่ไหมฮะพี่
ใช่ครับ
ครับผมพี่พุกเป็นไงบ้างวันนี้ได้มาเห็นรถ เป็นไงถูกใจบ้างไหมครับพี่
ถูกใจครับสวย
สวยไหม
สวยครับ
ได้อยู่เนอะพี่ครับผมอ่าอันนี้พี่ดูมาจากสื่อโฆษณาไหนแล้วครับพี่ ดูดูมาจากสื่อโฆษณาไหนหรือว่าพี่ขับรถผ่านมาเจอแล้วก็ลงมาดูเลย
แม่ครับแม่เจอ
ข้างบ้านไงที่โน่นอ่ะ
อ๋อที่สาขาบางบัวทองใช่ไหมครับพี่อ๋อไปเจอรถที่สาขาบางบัวทองก็ลงมาดู
ใช่
เขาบอกให้มาที่เต็นท์นี้เต็นท์ใหญ่
จ้ะครับผม
ก็ไปมีสาขาอยู่ที่โน่น
ครับผม ก็ได้มาเจอกับผมอะเนาะโอเคก็ได้ทำความรู้จักแล้วก็ได้ทำการซื้อรถกันนะฮะสำหรับ Toyota Ventury รุ่นนี้แล้วเป็นยังไงบ้างพี่เรื่องของเอ่อการบริการ เป็นยังไงบ้างครับพี่ที่นี่
ดีครับ
ดีไหมพี่
ดูแลดี
ดูแลดีนะ
<laughs> ครับผมประทับใจ
<laughs> ครับพี่ผมถามพี่อย่างหนึ่งพี่ ผมว่าพี่ก็น่าจะทำการบ้านมาแหละในการดูรถเลือกรถอะเนาะ
ครับ
แล้วเพราะอะไรทำไมถึงต้องเลือกโตออโต้คาร์ครับพี่ ทำไมเราถึงตัดสินใจว่าต้องเป็นคันนี้แล้วก็เป็นโตออโต้คาร์
เออ <laughs> พอดีคุณแม่ชอบครับ
แม่ชอบ
แล้วแม่เจอที่เต็นท์นูนเขาแนะนำมา
อ๋อครับ
แล้วมาเจอคันนี้แล้วถูกใจ
ครับผม
ที่โตโต้คาร์ครับ
ครับผมอ๋อก็คือดูถูกใจนะครับพี่
ใช่ครับ
ครับผมและเรื่องราคาเป็นไงบ้างพี่ ราคาสภาพรถหรือว่าการบริการโปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็พอได้
พอได้เนาะโปรโมชั่นของผมก็จะมีที่พิเศษกว่าเต็นท์อื่นนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการเข้ารับฟรีบริการจากศูนย์นะครับรับประกันเครื่องยนต์เกียร์นะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารายการเลยจากศูนย์เลยนะสองปีเต็มอันนี้พี่พี่จินดาไปใช้สบายใจได้เลยนะครับกับพี่พุกนะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็มีบริการช่วยค่างวดนะครับอันนี้สำคัญเลยช่วยค่างวดสิบงวดนะฮะอันนี้อีกอย่างหนึ่งที่เต็นท์ไหนไม่มีแน่นอนนะครับแต่ว่าที่โตโต้คาร์มีนะครับผมจ้ะแล้วก็อ่ะสุดท้ายนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพี่พุกนะครับทางบริษัทโตโต้คาร์เนี่ยก็จะมีการประเมินประเมินแบบพนักงานนะฮะว่า
ครับผม
ตามสโลแกนเลยโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจนะครับถ้าผมแล้วก็ทางเต็นท์โตเนี่ยทางศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์เนี่ย
ครับ
ทำให้พี่รู้สึก happy แล้วก็รู้สึกประทับใจจะรบกวนพี่กดไลค์ให้หน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะนับหนึ่ง สอง สามนะฮะแล้วพี่พอครบสามแล้วพี่ยกไลค์ให้หน่อยนะครับเพื่อจะได้เพื่อจะได้ดูว่าผมเนี่ยเป็นมาตรฐานที่สำหรับคุณพี่พอใจหรือเปล่านะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าผ่านเนี่ยผมจะได้มีสิทธิ์ ถ่ายรูปกับลูกค้าเพื่อเป็นโปรไฟล์ของผมเองนะฮะโอเคงั้นเรามานับกัน หนึ่ง สอง สามครับ โอ้โห ครับผมขอบคุณมากครับ ยังไงวันนี้ผมขอขอบพระคุณพี่จินดาแล้วก็พี่พุกนะครับ
ครับ
ที่ได้มาเป็นครอบครัวของทางโตโต้คาร์ด้วยกันนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆครับพี่ ขอบพระคุณครับ
ครับครับ
ขอบพระคุณครับ โอเค